สิบ ด้านมืดของโลมา เมื่อพูดถึงสัตว์น้ำที่น่ารัก ฉลาด และเป็นมิตรกับมนุษย์ เพื่อนๆก็คงจะนึกถึงโลมา แต่วันนี้เรามาฟังเรื่องราวด้านมืดอีกด้าน ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ที่ขี้เล่น น่ารัก และเป็นมิตรกับมนุษย์อย่างเจ้าโลมา ที่นิสัยไม่ได้น่ารัก เหมือนหน้าตาของมันเลยสักนิด ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน หนึ่ง น้องโลมาตัวผู้สามารถที่จะจับโลมาตัวเมียเป็นตัวประกัน และไม่ยอมให้กินอาหาร จนกว่าตัวเมียจะยอมพลีกายถวายชีพให้ จนโลมาตัวผู้พอใจ สอง โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม และหัวนมของโลมานั้นจะอยู่ภายในบริเวณทวารหนักของโลมา เมื่อลูกโลมาจะดูดนม มันจะเอาปากมันเข้าไปในรู และแม่ปลาโลมาจะปล่อยน้ำนมมาให้ลูกดื่ม สาม พ่อโลมาสามารถฆ่าลูกของตัวเองได้ เมื่อมันรู้สึกว่าไม่ได้รับความสนใจจากโลมาตัวเมียมากพอ และพร้อมที่จะฆ่าลูกตัวเองเสมอ เพื่อให้ตัวเมียพร้อมที่จะมีเซ็กกับมัน สี่ โลมาตัวผู้จะอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่ม เพื่อที่ได้ดักฉุดโลมาตัวเมียมาลุมโทรม และเพื่อไม่ให้โดนลุมโทรมง่ายๆ ตัวเมียจึงต้องอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มนั่นเอง ห้า เมื่อตัวเมียไม่ยอมสมยอมกับมัน มันก็จะหันไปร่วมรักกับตัวผู้ด้วยกันเองแทน หก ล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนาน ต่างจากสัตว์อื่นที่จะล่าเพื่อดำรงชีพเท่านั้น โลมาตัวใหญ่บางตัว สามารถล่าโลมาตัวเล็ก รวมถึงร่วมกันล่า แข่งกันล่า เป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่ง เจ็ด พวกมันเองชอบรังแกสัตว์ที่อ่อนแอกว่า แม้แต่ลูกฉลามตัวเล็กๆ ก็เคยถูกพวกมันเหวี่ยงไปมาเหมือนลูกวอลเลย์บอลมาแล้ว แปด โลมาเสพยาจากปลาปักเป้า แบบเดียวกับมนุษย์เสพยาเสพติด พวกโลมาจะจับกลุ่มกันไปว่ายวนรอบปลาปักเป้าที่ตายแล้ว เพราะในตัวของปลาปักเป้าจะมีสารพิษกระตุ้นทำให้พวกมันเคลิ้มเหมือนกับมนุษย์เสพยา เก้า ถ้าไม่มีเซ็กมันก็สามารถเรียนรู้ที่จะช่วยตัวเองได้ โลมาสามารถช่วยตัวเองได้ด้วยการใช้อวัยวะเพศของมันใส่เข้าไปในตัวปลาที่หัวขาด หรือถ้าหาไม่ได้ มันก็อาจจะสร้างขึ้นมาเอง โดยการกัดหัวปลา สิบ โลมาชอบพยายามที่จะข่มขืนนักว่ายน้ำ โดยเฉลี่ย สิบสี่ คนต่อหนึ่งปี โดยการเอาน้องของมันไปถูๆไถๆกับนักว่ายน้ำ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ